สำหรับผมก็รู้สึก ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ เจอกันมาหลายปีแล้วทำงานร่วมกันมาตั้งแต่เป็นผู้ ในสถานะ เพื่อนร่วมงานจนมาเป็นผู้อำนวยการนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้จากท่านผู้อำนวยการก็คือเรื่องของ การทำงานที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็ทำเรื่องยากๆด่วนๆให้มัน มันง่ายนะครับแล้วก็เราก็ไม่ซับซ้อนมากเราไม่ต้องคิดเยอะมากบางเรื่องเราคิดเยอะไป ผมก็พยายามซึมซับในเรื่องวิธีคิดวิธีการทำงานเอามาใช้ ด้วยเหมือนกันนะครับแอบแอบขอใช้นะเรื่องของการที่ท่านทำอะไรด้วยตนเองแบบ เราคิดว่าเราทำจะดีไหมนะเราทำสไลด์ไปสิบกว่าสไลด์ท่านก็มาตัดแต่งตัดต่อเหลือประมาณตอนนี้ท่านนี้เราก็มาศึกษาเรียนรู้อ๋อที่ท่านตัดเพราะอะไรเนาะอะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่ ที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็ได้เอามาใช้นะเลียนแบบพฤติกรรมวิธีคิดของท่านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการพยายามทำงานให้มากที่สุดแล้วก็ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งในหลายๆเรื่องเพื่อจะไปได้หลายๆเวทีนะเนี่ย คือสิ่งที่ผมได้ แอบดูพฤติกรรมเรียนรู้แล้วก็เอามาใช้สำหรับตัวเองนะ สำหรับตัวเองนะก็ใช้วิธีแบบเดียวกับท่านก็คือเอาเอาวิธีคิดวิธีทำงาน พึ่งตนเองให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เรื่องของการเป็นตัวอย่างของการ ใช้ดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับไม่ได้มีความพิเศษหรูหรายุ่งยากอะไรมากมายไม่ซับซ้อนครับก็ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการก็ ก็รู้สึกใจหายแล้วก็ จะก็เป็นไปตามครรลองเนาะขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงหลังจากเกษียณไปก็เราก็คงยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันต่อไปเป็นญาตินะเปรียบเสมือนญาติผมคนหนึ่งนะครับ
ในโอกาสนี้ ก็อยากที่จะ กล่าวถึงท่านผอ.นะคะที่ คือ ตัวดิฉันเองเนี่ยอยู่ที่นี่มาสามสิบเอ็ดปี ซึ่งมาเนี่ยก็ได้ ได้พบเห็นกับท่านเนี่ยมาตั้งแต่แรกๆนะคะเพราะว่า เป็นคนที่นั่งทำงานอยู่ทุกตึกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเวียนไปเวียนมาแต่ ช่วงแรกที่รู้จักผอ.เนี่ยคือผอ.เป็นคนที่ ไม่พูดเลย นะคะก็ เวลาคุยกันเนี่ยจะไม่ให้เห็นหน้าผอ.จะนั่งข้างๆนี่อย่างข้าง คือพูดแล้วไม่สบตาเนี่ยก็ยังเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะคุยกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เน้นมามาในสายแบบฮาแล้วกันนะ ก็เออก็แต่ท่านก็จะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะฮะ มาเปลี่ยนตอนที่มีมาคบกับมนนี่แหละค่ะ นะฮะผอก็เออพอเราอยู่อยู่อยู่ไปคือท่านก็เป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะเราก็เห็นความก้าวหน้าของท่านเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่ได้แอบดูพฤติกรรมเหมือนคุณอภิรักษ์หรอกนะคะก็คือ คือเราก็คือใกล้ชิดใกล้จากการทำงานแบบคือได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาตลอด สามสิบกว่าปีเนี่ยนะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของผอ.มากๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ ได้สัมผัสได้ก็คือผอ.เป็นคนเรียบง่ายเหมือนที่ท่าน อภิรักษ์พูดนะคะว่าเป็นคนเรียบง่ายเข้าถึงง่าย นะคะแล้วก็เป็นคน มีความเมตตาน่ะสิ่งที่เห็นชัดเลยคือรักครอบครัวนะอันนี้คือสัมผัสได้นะแล้วก็อีกเป็นคนที่ประหยัดมาก นะขนาดอยู่เนี่ยทำงาน ที่เนี่ยเข้าห้องท่านเนี่ยเราเหงื่อแตกโซกเลยอ่ะคือท่านสบายสบายแบบไม่เปิดแอร์นะเราจนกระทั่งเราต้องบอกว่าผอ.ค่าเปิดแอร์สักหน่อยดีไหมคือเราแบบนั่งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็สิ่งที่เห็นคือคือนิสัยอ่ะในการที่ประหยัด นะคะแล้วก็ทำให้เห็นการทำงานหลายๆอย่างเนี่ยเรารู้เลยว่าท่านผอ.เป็นคนซื่อสัตย์ มากๆแล้วก็เสียสละนะคะ คือ มีความเมตตาสูงด้วย แล้วก็เรารู้สึกเลยว่าเราอยู่ใกล้แล้วเราอบอุ่น เรา นะคือว่าร้อนใช่ไหม ใส่สายสิญจน์อยู่ นะก็ก็คือรู้สึกสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นความมีเมตตา นะแล้วก็ท่านก็เก่งงาน นะเก่งงานแล้วก็เก่งคน คือ ทุกครั้งเนี่ยเวลาฟังแนวคิดของท่านผู้อำนวยการเนี่ยในการให้ทิศทางในการทำงาน คือเราก็จะได้รับเอ่อ เรียกการถ่ายทอดในแง่ของเฮ้ยเราต้องพัฒนานะ เราต้องพาน้องๆพัฒนานะอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้ผอ.จะปลูกฝังมาตลอด นะคะ แล้วก็หยิบยื่นโอกาสหลายๆอย่างนะคะให้เราได้มีโอกาสได้ได้คิดได้พัฒนา ตัวเองค่อนข้างสูงมาก นะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างในการที่จะนำพาองค์กร ไปสู่แนวหน้าหลายๆครั้งที่สครเราเนี่ยได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นเป็นเพราะว่าท่านได้ผลักดันด้วย ให้โอกาสทุกคน นะได้คิดได้ทำนะคะก็ก็เป็นความภาคภูมิใจ ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะที่มีท่านเป็นผู้บริหาร นะคะซึ่งช่วงที่ท่าน ต้องย้ายไป ดำรงตำแหน่งที่ที่เขตเจ็ดเนี่ยเราก็รู้สึก เสียดายค่ะแบบ นะ ก็ใกล้เกษียณแล้วยังจะไปให้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แล้วก็เหมือนกับสิ่งที่เรา มันมีความผูกพันนะคะผอ.แบบเออ ได้ได้ทำงานอยู่คืออยู่เห็นอยู่เห็นเขาเรียกอะไรอยู่มาด้วยกันประมาณสามสิบปีเนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่าเออไปแล้วก็รู้สึก อะไรนะนะคะก็ก็พอท่านบอกว่าท่านจะได้ย้ายกลับมาเราก็รู้สึกเราดีใจเหมือนแบบ พ่อเรากลับมาหาลูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็รู้สึกเออดีใจนะคะแล้วก็ เราก็เห็นคือเราไม่ได้มองเห็น ท่านที่เป็นคนดีคนเก่งอย่างเดียว ท่านยัง ยังมีสิ่งที่ให้คนอื่นเนี่ยได้กล่าวถึงเนี่ยเยอะมาก บอกว่าถ้าท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ธีรวัฒน์อยู่ใน แหล่งชุมชนไหนเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่เขาเขาเขาสบายใจ เพราะยังไงท่าน ลูกน้องไม่ทำท่านทำ อันนี้คือสิ่งที่เราท่านท่านคิด มากกว่า เราอะนะคะ ง่ายๆเลยสมัยที่อยู่กลุ่มสื่อสารเนี่ยผอ.เขามาขอสัมภาษณ์เนี่ยนะเขาขอสามเรื่องแต่ผอ.เตรียมไว้ให้ประมาณห้าเรื่อง แล้วบอกว่าเอาอีกไหมถามผู้สื่อข่าว คืออันนี้เป็นสิ่งที่ท่านเป็นผู้ที่เตรียมอะไรที่คิดไปข้างหน้ามองกันอนาคต สถานการณ์ต่างๆไว้ สองสเต็ปเสมอ นะคะซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้การทำงาน เป็นแบบอย่าง แล้วก็สิ่งที่บอกว่าคนอื่นเห็น มีท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้บริหารท่านพูดว่า ถ้าใครทำให้พี่ที โกรธได้เนี่ย ไอ้คนนั้นแย่มาก เขามีอยู่สองคนในกรมควบคุมโรคมีผอ.ธีรวัฒน์แล้วก็ รองโสพล ท่านเปล่าเนี่ยเราก็รู้สึกโอ้โหเราภาคภูมิใจนะที่ มีท่านเป็นผู้นำของเรา นะเราเราได้ได้เห็นการทำงานได้เห็นแบบอย่างดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะที่ ที่มาอยู่กับผอ.มาเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะหมายถึงอยู่ที่ทำงาน <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะบางทีก็แวะไปหาคุณยายแวะไปหามนอะไรเงี้ยก็จะ เอ่อพบผอ.นะก็ ก็ก็ถือว่า ท่าน เกษียณอายุราชการแล้วก็ไม่ได้ห่างไกล นะก็บ้านอยู่แค่นี้เองนะคิดถึงกันก็จะไปหาค่ะนะคะแล้วก็อยากบอกว่าผอ.เป็น ไอดอลนะคะของของดิฉันนะคะที่ในในการบริหารงานในการทำงานนะคะก็ ขอให้ช่วงหลัง หลังจากวันที่สามสิบกันยานะคะเป็นวันที่ท่านได้ พักผ่อนนะคะ อาจจะงานหนักกว่าเดิมนะคะนะคะ เพราะว่าทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยท่านจะเป็นคนทำงานบ้าน อ่ะคนไม่ได้ทำอะไร ผอทำนะก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่อาจจะสบายใจอะค่ะไม่ไม่ได้มาต้องมาปวดหัวกับเรื่องคนนะคะเพราะในการบริหารงานเนี่ยสิ่งที่น่าเวียนหัวที่สุดก็คือการดูแลคนนี่แหละเพราะคนต่างจิตต่างใจนะคะ รูปแบบเยอะแยะมากมายแต่ก็คงจะเบาบางในเรื่องของตรงนั้นแต่ได้ทราบว่าท่านได้รับเป็นที่ปรึกษาอีกนะคะในงานของงาน ตรวจงานวิจัยใช่ไหมคะผอ.นะคะก็ ก็เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏ นะคะให้เราเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะงั้นก็อยากให้ผอ.ได้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็จะแวะเวียนไปหานะคะก็ มีความในใจนะที่จะบอกท่านผอ.ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำงานที่นี่ก็จะเห็นพิธี ไกลๆนะครับ ตอนประชุมอะไรใหญ่ๆเงี้ยหรือว่าไปสอบสวน ไปสอบสวนโรคที่เป็นอุบัติใหม่เกิดครั้งแรก นี่ก็มา อยู่พอย้ายมาอยู่นี่อ่ะพิธีย้ายไปแล้ว ก็กลับมาแล้วก็เจอพิธีคนเดิม แล้ว มานี่ก็เป็นผอ.ที่แปลกกันนะครับแบบรู้ทุกเรื่อง นะบางทีเอ่อบางท่านเขาก็ ไม่ได้รู้ทุกเรื่องไงเขาก็จะรู้คร่าวๆนี้ก็ คือจะบอกว่าแปลกก็ไม่ใช่แปลกก็เป็นสิ่งที่ดี ก็มาประชุมทุกเรื่องให้ทุกครั้งทราบในรายละเอียดอย่าง สามารถนำการประชุม ได้ทุกครั้ง เรื่องแล้วก็มีจุดไหนที่จะต้องทำอะไร ก็มาประชุมอย่างประชุม อี โอ ซี นี่ก็ สบายสบายไม่เครียด ก็จะ เรื่องงานทุกอย่างเนี่ยเวลารายงานไปตอนคืนพิธีก็มาแบบ เออขอบคุณรับทราบเออ ไม่ดึกก็ยังมาทำงานอีก จนเราคิดว่า เวลามีงานอะไรมาเดี๋ยวเราต้องรีบๆทำทำให้เสร็จไม่งั้นเดี๋ยวจะหล่นใส่พิธีแล้วพิธีจะเอาไปทำแล้วแล้วจะเหนื่อย ก็แบบเอามาทำเองให้มันเสร็จเสร็จพี่เขาจะได้ไม่เหนื่อย จากอ่าจาก มาวันแรกๆเราก็เรียกเออว่าผอผอตาม ตามธรรมเนียมอยู่มากลายเป็นพิธี อันเนี้ยอ่าทำงาน งานไปก็อ่านแล้วทำไปเวลาตอนหลังนี่ เวลาที่ดีบอกว่าเออใครจะรับทำงานนี้อ่ะโอเคเราว่างเราไปเลยเดี๋ยวพี่เขาไปเองแล้วจะจะเหนื่อย
สุดยอด
เลยกันเอง
น่ารัก
ก็ อีก จะถึงวันเกษียณแล้วแต่ดูแล้วก็คือหน้าตายังไม่แก่เลยเหมือนคนจะเกษียณเลย
เลี้ยงแมวเลี้ยงแมว แมวอ้อน
คือเราไปดูใกล้ๆเนี่ยนะ เวลาไปดูใกล้ๆเนี่ยจะไม่ไม่เห็นแบบรอยตีนแร้งตีนกาอะไรเลย
โอ้โหใกล้ชิดขนาดนั้นเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
เดี๋ยวไป
แอบดู
ไม่ดูรูปที่ผมถ่ายมาก็ได้กล้องผมชัดมาก
โอ้โห
ใครกล้องจะชัดมากใครมีสิวนี่มันจะเห็นสิวเลย
โอ้โห ต้องห่างๆนะ
ก็ ถึงวันเกษียณนี่พี่ก็ยังหนุ่มหล่ออยู่นะครับ ก็เราก็ไม่ต้องทำตัวเหมือน เออเราก็ทำตัวแบบชิวๆ เดิมก็เป็นวันที่จะได้ ทำงานอะไรใหม่ๆไม่ใช่งานเดิม ก็ไม่ต้องมาประชุม อี โอ ซี เหมือนเดิมก็ตาม
อาจจะเข้าลิงก์ก็ได้นะ
เออเขาเขาเขาลิงก์ไงก็ตามตามตามแบบเออดูสบายใจไงไม่ต้องมามาพูดอะไรไม่ต้องมาคอยตัดสินใจอะไรแล้วก็มีเรื่องอะไรใหม่ๆจะมีเรื่องอะไรที่อยากทำเราก็ก็ทำ ก็เดี๋ยวมันมี เปิดเมืองแล้วก็ไปเที่ยวได้ ไป ไปไปเที่ยวได้ตอนนี้ มี มีบล็อกทั้งหลายมันจะ ภูเก็ตหาดใหญ่ก็เป็น sandbox โคราชเป็น green box แต่ว่าที่น่าจะไปเที่ยวนี่น่าจะเป็นพวกนั้นมากกว่าครับเดี๋ยวหน้าหนาวก็คือภาคเหนือ ภาคเหนือตอนนี้ มีหมอก แล้วก็ต้นไม้เขียว เอ่อแล้วก็อะไรล่ะ พวกโควิดก็ แทบจะไม่มีแล้วครับเพื่อนที่อยู่ภาคเหนือก็บอกว่าตอนนี้ ติดโรงพยาบาลสนามได้สบาย ก็ พวกกิจกรรมต่างๆนอกจากที่จะทำงานบ้านแล้วก็ยังมีเล่นเกมนะครับสุด เล่นเกมเล่นเกม คือเกมมันก็มีหลายอย่างนะเกมเด็กเล่นอย่างขับเครื่องบินเกมเด็กก็จะเป็นแบบเครื่องบินบินจอดเฉลียงยิงกันถ้าเป็นเกมผู้ใหญ่ก็ขับนิ่งๆ Flight Simulator เอ่อ Flight Simulator เราเป็นหมอเราไม่เคย ขับเครื่องบินเดี๋ยวเราจบแล้วเกษียณแล้วเราก็ไปขับเครื่องบินได้ Flight Simulator หรือ ก็เก้าอี้นักบินจำลองมาก็ได้ อันนี้พูดถึงคือเป็นประสบการณ์ที่เวลาพ่อเขาเกษียณแล้วเราก็ไปจัดการให้ จัดการให้ ก็ ว่ามีอะไรทำร้องเพลง ร้องเพลงเราจากคนไม่ร้องเพลงนี่ก็ร้องเพลงจนเก่งเลย เนี่ยครับนี่นอกจากคือมีงานบ้านมีงานวิชาการแล้วก็มีงานสันทนาการแล้วก็มีงาน แล้วก็มีการออกกำลังกายแล้วก็มีท่องเที่ยว นี่ก็ไว้เผื่อ ลืม แล้วก็ เอ่อสิ่งที่ เอ่อสิ่งที่ ต้องไม่ลืมนะครับก็คือยังเป็นขวัญกำลังใจของ เราอยู่ ก็เวลา มี เวลาเราต้องการ กำลังใจเนี่ยนะครับก็จะไปหาพี่
อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆกำลังใจ ที่ไม่ได้ต้องการอะไรมากอ่ะเพราะว่าเกษียณแล้วเราก็ไม่ต้องการเอาเรื่องปวดหัวไปให้เพียงแต่ต้องการแบบเออกำลังใจว่า ปัญหามันอย่างนี้ทำไงเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ก็บอกว่าเออไปคุยกันในแนวทางอย่างนี้นะ คือไม่ได้ไปชี้นิ้วว่าต้องอย่างนี้นะแต่ไปคุยกันประมาณนี้แนวทางอย่างนี้คุยกัน ลงตอนแรกเมื่อก่อนก็สงสัยว่ามัน มันจะ ทำได้เอ๊ะมันจะไปยังไงได้มันไม่ขับเคลื่อนไปช้าอะไรแต่ก็สิ่งที่เห็นคือว่า ก็ไปไปได้อย่างประนีประนอมแล้วก็ไปได้อย่าง smooth การ smooth มันก็ ไม่รวดเร็วกระฉิกกระฉักกันนะมันก็ค่อยๆไปไป smooth แล้วก็ปัญหาก็น้อย ก็ มี เท่านี้นะครับเดี๋ยวก็เรื่องอื่นก็ ต่อไปแล้วกันครับก็นี้ก็ขอพิธีสุขภาพ เอ่อขออัญเชิญย่าโมมาเป็นประธานนี้แล้วก็อวยพรให้พิธีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สำหรับปุ๊กกี้อะค่ะก็ได้รู้จักกับผอ ผอธีรวัฒน์เนี่ย ก็ถือถือได้ว่ามามาทีหลังที่มาโอปีไหมมาอยู่สอด ค่ะ ก็ ถือถือได้ว่าที่ทำงาน แล้วก็มาเจอผอเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองโชคดีค่ะ โชคดีที่ ที่ได้ผู้บริหาร ที่มี จิตใจที่เมตตา แล้วก็เยือกเย็น ทำอะไรที่มัน เป็นธรรมชาติ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัว ก็เป็นแบบอย่าง ของ ของปุกกี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> ร้องไห้นะ ค่ะก็ ก็เวลาที่ทำงาน กับผอ.นี้รู้สึกสบายใจค่ะ แล้วผอ.ก็เป็นที่รักของทุกคน เครือข่ายภายนอกเนี่ย เขาจะชื่นชมผอ.มากสคเก้าเรามีชื่อเสียง ก็ ก็พอผอออกไปข้างนอก พอหลายท่าน ที่ที่ที่คุกกี้มาทำงานที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วท่านเป็นผู้บริหาร เพียวๆหมายความว่า บริหารในสำนักงานแล้วก็บริหารลูกน้องให้ทำงาน แล้วก็แล้วก็ให้ empower ลูกน้อง แต่ผอ.ไม่ใช่ผอ.ธีรวัฒน์เนี่ย เป็นคนที่ ลูกน้องจะทำอะไรเนี่ยท่านไม่เคยว่าผอ.ไม่เคยว่า จะทำจะทำงานชิ้นนี้จะทำโน่นชิ้นทำนี่ผอ.ไม่เคยขัดขวาง มีแต่ให้คิดอิสระแล้วก็ไม่เคยตำหนิ แล้วเวลาไปอยู่ข้างนอกผอ.ก็ก็กลายเป็นคนที่รักคนอื่นรักแล้วก็รู้จักแม้กระทั่งว่าตอนที่ผอ.ย้าย เครือข่ายก็บอกว่าเสียดายผอ.จังเลย เพราะว่า งานที่ทำเนี่ยได้ได้คุณผอ.ธีรวัฒน์เนี่ย ช่วยเป็นช่วยเป็นหัวเรือใหญ่หลายเรื่องค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำกับผอ.เนี่ย ล้มลุกคลุกคลานอยู่นะพวกว่า <laughs> คำว่าล้มลุกคลุกคลานคือในความรู้สึกของตัวเอง เวลาเราเข้าไปหาผู้ใหญ่เราเป็นเด็ก เราต้องการแบ็คหลัง เราต้องการคนที่เป็นหมอ เราเป็นนักวิชาการ ใครก็ว่าเราเนี่ยนักวิชาการระดับนี้เข้าไปเลยเข้าไปเลยแต่ไม่ใช่เราไม่มีความมั่นใจ ทุกครั้งที่ ที่ได้ออกข้างนอกแล้วก็ได้ไปหาผู้ใหญ่พอไม่ทิ้ง ผอ.ไปด้วยตลอดต้องขอบคุณนะคะ แล้วทำให้เรามีประสบการณ์ได้เห็นแบบอย่างในลักษณะของผอ.ทำงานแล้วตอบโต้กับคนข้างนอก แล้วก็พูดคุยเราได้ทักษะเราก็ได้ เราก็ได้ ได้ความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นบทเรียนค่ะ แล้วก็อย่างอื่นที่ที่มีความรู้สึกกับผอ.ก็คือ อย่างที่เมาพูดผอ.เป็นคน รักครอบครัวแล้วก็ธรรมชาติ เสื้อผ้าหน้าผมผอ.ไม่เคยทำ <laughs> ผอ.ไม่เคยทำแบบลดสแมนแตนหรือไม่ไม่ไม่นั่นเลยผอ.จะธรรมชาติมากแม้กระทั่งเรื่อง การกินการอยู่นะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าศรัทธาผอ.แล้วก็ เราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละ ที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆเราทำงานชีวิตทำงานของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของของชีวิต ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองตั้งแต่จบมา ทำงานที่โรงพยาบาลแค่ปีเดียว ทั้งชีวิตที่รับราชการอยู่ที่สคลเก้า ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าผอ.ใจหายกับผอ.อยู่สองครั้งนะคะครั้งแรกผอ.ย้ายไปที่เขตเจ็ด ตอนนั้นได้มีโอกาสได้พูดความรู้สึกกับผอ.เป็นครั้งแรกก็ ไม่ ไม่ ตอนนั้นที่ผอ.ไปก็ไม่คิดว่าผอ.จะกลับมา ทีนี้พอผอ.กลับมาแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจแล้วก็โชคดีของเราอีกละเพราะว่าผอ.กลับมานี่ก็ ทำให้ ทำให้งานและเครือข่ายของเราเนี่ยชื่นใจขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้ง ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะผอ.เป็นครั้งที่ได้ได้กล่าวความรู้สึกกับผอ.อีกครั้งหนึ่งค่ะก็ สุดท้าย ก็อยากจะบอกผอ.นะคะว่า อยากจะบอกผอ.ว่าผอ.ก็เหมือนกับเป็น เป็นครอบเป็นครอบครัวของสคลเก้า แล้วก็ในส่วนตัวของปุ๊กเนี่ยผอ.เหมือน เหมือนกับ จะบอกว่าพี่ชายก็ได้นะคะเพราะว่า ทุกครั้งที่ แอทโทชกับผอ.ของปุ๊กจะไม่ไม่มีอะไรที่มาขวางมากั้น กับผอ.ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ ก็ เคารพรักผอ.เสมอแล้วก็ตลอดไป แล้วก็คิดว่าเราอยู่โคราชด้วยกัน อยู่ อยู่ ใกล้กันทั้งหมดด้วยอะค่ะก็เคารพรักทั้ง ทั้งผอ.แล้วก็คุณยายแล้วก็ แล้วก็รักน้องมนค่ะก็ก็คงจะ ทำเท่านี้ก่อนค่ะผอ.ค่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
ครับ